สวัสดีครับผม KPCP เรียนรู้เรื่องไฟฟ้าและงาน ดี ไอ วาย นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับมาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับผม ที่เพื่อนๆเห็นกันอยู่นี้นะครับก็คือมัลติมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับแบบเข็มนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำการวัดนะครับ ปลั๊กไฟตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันก่อนโดยที่ผมจะตั้งมาที่ย่าน เดี๋ยวผมจะตั้งมาที่สองร้อยห้าสิบโวลต์ เอ ซี นะครับผม ตรงย่านนี้นะครับหมุน selector มาที่สองร้อยห้าสิบนะครับผม แล้วเราก็จิ้มไปที่ปลั๊กไฟนะครับ เพื่อนๆก็สังเกตดูที่เข็มนะครับผม จิ้ม เข้าไปเลยนะครับ อันนี้นะครับไฟมาก็ประมาณ สองร้อยยี่สิบนะครับผม ประมาณสองร้อยยี่สิบนะครับตัวนี้ อันนี้นะครับ เข็มก็ขึ้นโดยปกตินะครับผม อันนี้นะครับ แล้วผมจะทำการนะครับอันนี้ก็คือปกตินะครับ ผมทำการกลับด้านหลังมานะครับผมแล้วผมก็จะทำการถอดนะครับ ที่ หลายๆคนอาจจะไม่ทราบนะครับผม ผมยังไม่บอกนะครับว่าเคล็ดลับอะไรนะครับผมผมทำการถอดฝา ถอดฝาครอบออกนะครับ โดยปกติก็จะมีถ่านที่เราใส่ไว้ใช่ไหมครับผม นะครับ ผมก็จะทำการถอดนะครับผม ทำการถอด ถอดออกทั้งสามถ่านเลยแล้วกันแล้วนะครับผม ทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับ เห็นนะครับผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม ไม่ขันสกรูนะครับ ในผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วผมจะทำการวัดใหม่นะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูที่มัลติมิเตอร์นะครับผมผมทำการวัดผมตั้งมาที่ย่านย่านเดิมอยู่นะครับผม สองร้อยห้าสิบนะครับ แล้วผมทำการวัดนะครับ เพื่อนๆเห็นสังเกตดูไหมครับผม เข็มของมัลติมิเตอร์ของเรานะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นอยู่ที่สองร้อยยี่สิบโวลต์ เอ ซี นะครับผม นะครับ อ่านี่นะครับย่านวัด ไฟ เอ ซี ของเรานะครับผม อ่าแล้วผมก็จะทำการวัด ไฟกระแสตรงนะครับอ่าเราจะวัด ถ่านตัวนี้เลยแล้วกันนะครับเก้าโวลต์ เก้าโวลต์นะครับผมขั้วบวกขั้วลบอ่าเราก็จะหมุน selector มาที่ อ่าสิบโวลต์ ดี ซี นะครับผมตรงด้านนี้นะครับ อ่าสิบโวลต์ ดี ซี นะครับอ่าแล้วเราก็จิ้ม อ่าไปเลยนะครับผมขั้วบวกขั้วลบนะครับ แดงบวกดำลบนะครับผม อันนี้นะครับผมอ่าก็ขึ้นมาก็คืออันนี้ก็คือเลขแปดอันนี้ก็คือเลขเก้าอ่าเลขสิบนะครับผม อันนี้นะครับผมอ่าเก้ากว่านะครับประมาณนะครับอ่าเพื่อนๆสังเกตดูอะไรยังครับเมื่อกี้ อ่าก็คือ อ่าผมทำการถอดนะครับผม อ่าเราทำการถอดถ่าน อันนี้นะครับ ในการวัดย่าน เอ ซี หรือ ดี ซี ไฟกระแสสลับและไฟกระแสตรงของเรานะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้ถ่านเลยนะครับผม นี่นะครับโดยที่เราไม่ได้ใช้ถ่านเลย อ่าก็คือเราสามารถนะครับ อ่าการใช้วัดได้นะครับผมตัวมัลติมิเตอร์แบบเข็มแบบอนาล็อกนะครับผมถึงแม้เราไม่มีถ่านนะครับไม่มีถ่านเราก็สามารถวัดไฟกระแสตรงและไฟกระแสสลับได้นะครับผมอ่าโดยที่ไม่ต้องได้ใช้ถ่านเลยนะครับอันนี้นะครับก็คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่ผม มาบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้รับทราบกันนะครับผม